สวัสดีครับจากทอเรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตามคำขอนะครับ นี่โอราชบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเวฟ 110i ผ่าหมกนะครับ มีมอก.กำกับด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แกะรีวิวให้เลยนะครับ นี่เลยนะครับก็ คอท่อนะครับ25 มิลนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับของโอราชบุรีนะครับ ORBR นะครับตรงนี้ อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวท่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว เอาออกมาแล้วนะครับ สำหรับท่อโอราชบุรีนะครับตัวนี้มีมกนะครับเนื่องจากว่าเป็นผ่าหมกนะฮะ นี่สัญลักษณ์ ORBR อยู่ที่ปลาย ของท่อนะฮะ เวฟ 110i นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ส่งให้คุณลูกค้านะครับเป็นดีมแบบผ่าหมกนะครับวันนี้ก็เป็นเวฟแบบผ่าหมกนะฮะก็สำหรับท่อโอราชบุรีนะครับเดือนนี้นะครับก็จำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ เป็นท่อคุณภาพดีราคา ไม่แรงมากนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์แฟนพันธุ์แท้โอราชบุรีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ พูดคุยกัน 2-3 คำโอนเงินมาให้เลยนะครับนี่นะฮะ ก็ตามที่อยู่นี่เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้จัดส่งนะครับรีวิวให้แล้วนะครับผมนี่ฝากรีวิว การส่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับก็รอรับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับท่อโอราชบุรีนะครับมีตั้งแต่ผ่าหมกแล้วก็ผ่าดังนะฮะ สนใจทักสอบถามทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ